Throw it away, forget yesterday. We'll make the great escape. We won't hear a word they say. They don't know us anyway. Watch it burn, let it die. 'Cause we are finally free. All through the wasted time, the hours that were left.
เอาล่ะ สวัสดีทุกท่านสู่รายการ The Rock Cash Game นะ วันนี้ก็มาอยู่กับเดสก์ท็อปของผมนะ นี่ ก็วันนี้เราก็จะมามีสาระกันสักหน่อยนะ หลังจากที่ cast เกมมา มาไม่นาน <laughs> นะ ก็ผมจะมาเฉลยเบื้องหลังนะ การทำการ cast เกม ก็เพื่อผมถามกันมาประมาณ สองสาม คนนะ แค่นั้นผมก็อยากจะตอบเขาไป ถ้าเขาโชคดีเปิดเจอคลิปผมหรือคลิปคนอื่นก็โอเคเอาไปทำได้ ก่อนอื่นถ้าท่านจะทำ cast เกมท่านต้องมีเกมฮะ แน่นอนจะเกมอะไรก็ได้ เกมอย่างนี้ก็ได้ เดี๋ยว เนี่ย อย่างนี้ก็ได้ หรือเป็น แต่พอพอมีเกมเสร็จปุ๊บก็ต้องมีโปรแกรมเนี้ย Fraps นะลองเปิดขึ้นมา ก็ผมเดี๋ยวให้ดูก่อนไอคอนหน้าตามันจะเป็นลักษณะนี้นะ เป็นรูปหน้าจอแล้วมีเลขเก้าสิบเก้าอ่ะ ขึ้นมา ครับผม ไอตัวหน้า เอ่อ ตัวหน้านี้มันก็จะมีหลายอย่างบอกนะ อันนี้มันคืออะไรไม่รู้ช่างมัน อันนี้ผมมันคือเวอร์ชันนะ ที่ผมใช้คือ สามจุดสี่จุดเจ็ด อืม ถ้าจะไม่ผิดมันคงจะเป็นล่าสุดนะฮะ หรือไม่ก็ถ้าผิดแล้วก็บอกกันด้วย และไอ้ส่วนตรงนี้ ไอ้ start Fraps mini size เอออันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมไม่เคยติ๊กอะไรที่มันแปลกๆนะ เดี๋ยวมันจะ hang มีนู่นมีนี่แก้ยาก นี่คือ Fraps Window always on the top อืม อันนี้คือไม่รู้เหมือนกันนะแต่ผมรู้อันสุดท้ายก็คือ run Fraps when Windows start คือท่านติ๊กเนี่ยไปเนี่ย แล้วท่านเวลาท่านเปิด เวลาท่านปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่เนี่ย โปรแกรมนี้จะเปิดขึ้นมาโดยอัตโนมัติเลย ท่านไม่ต้องไปแตะมันครับผม อันนี้ผมไม่เอา ส่วนหน้า เก้าสิบเก้า เอฟ พี เอส นะฮะ อันนี้ผมไม่รู้ซะส่วนใหญ่เลย ผมไม่รู้เนี่ย ตรงเนี้ย ไอ้ตรงเนี้ยผมไม่รู้เลย ผมรู้แค่ช่วงสีดำๆเนี่ย รายละเอียดมัน สำหรับอันนี้นะนะ มันก็คือ overlay ก็คือมันจะมีเลขก็มันจะมีเลขตัวเลขอะสีเหลืองๆ เวลาท่านจะอัดเกมหรือ cast เกมเนี่ย มันจะต้องมีตัวเลขขึ้นมาตรงมุมนี้นะ ถ้าท่านติ๊กตรงนี้ไป แต่ถ้าหากท่านติ๊กตรงนี้นะ มันก็จะมีมุมขึ้นมาตรงนี้ อืม มันก็จะเหมือนกันสี่มุม มุมนี้ก็จะมาตรงนี้ อ่า มุมนี้ก็จะมาตรงนี้ ส่วน Hide Overlay นี่คือมันจะไม่มีตัวเลขขึ้นเลยหน้าจอท่านจะขาว แต่คือมันจะดู แต่ผมแนะนำให้เป็นตรงนี้ เพราะมันดูง่ายดี มันมันแค่เลือไปก็เห็น หรือบางท่านจะวางไว้ตรงไหนก็เชิญ เพราะถ้าตรงนี้บางครั้งเรากดอัดแล้วเผื่อมันไม่อัดเนี่ย มันจะเฟล คือมันจะพลาดเลย คือแบบที่อุตส่าห์พูดมาอะไรมาอะไรเงี้ยมันจะหายนะ มันก็มันก็ไม่ดีอ่ะ ผมแนะนำให้เป็นอย่างนี้ดีกว่า มาส่วนของ Movie นะ อันนี้มันจะเป็นเกี่ยวกับไฟล์คลิปวิดีโอเราทั้งหมด เอ่อ เดี๋ยวเอาไปทีละส่วนก็แล้วกัน ไอ้ตรงนี้คือ เอ่อ เอกสารที่เราจะเซฟเพราะว่าคลิปเราจะเซฟไว้ที่ไหน อะไรยังไงก็ปรับปรับกันเอา ปุ่มนี้คือปุ่มเริ่มอัด คือพอมีตัวเลขเสร็จปุ๊บนะ อันนี้ผมเซตไว้ที่ปุ่ม เอฟ เก้า คือพอผมกด เอฟ เก้า เสร็จปุ๊บนะ มันก็จะเริ่มอัดวิดีโอ พอเริ่มอัดวิดีโอเสร็จปุ๊บ ตัวเลขจากสีเหลืองมันจะกลายเป็นสีแดงนะฮะ สีเหลืองจะกลายเป็นสีแดง ถ้าหากท่านอยากเปลี่ยนปุ่มอื่น ท่านก็กด นี่ disable ไป แล้วท่านก็เปลี่ยนไป ท่านกดได้เลยว่าจะเป็น เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม เอฟ สี่ เอฟ ห้า เอฟ หก เอฟ เจ็ด เอฟ แปด เอฟ เก้า ตามใจท่านนะ ผมกูใช้ เอฟ เก้า ส่วน Video Capture Setting อ่า อันนี้ผมเหมือนจะรู้ว่าเป็นเกี่ยวกับความแหลกความกระตุกนะฮะ ถ้าผมจำถูกนะ ถ้าเป็น สามสิบ เอฟ พี เอส นี่คือมันจะกระตุก แต่ว่าคือไฟล์คลิปท่านจะน้อย แต่ถ้าเป็น ห้าสิบ เอฟ พี เอส อย่างเงี้ย อ่า มันก็จะพอดีหน่อยนึงนะ มันจะกระตุกน้อยหน่อย แต่คือไฟล์มันก็ใหญ่ขึ้น แต่ถ้าเป็น หกสิบ เอฟ พี เอส มันจะ มันจะแหลกแค่ช่วงแรกนิดๆเองฮะ แล้วมันก็จะลื่นเลย นอกจากว่าไฟล์เกม นอกจากว่ากราฟิกเกมหรืออะไรมันจะหนักๆเข้าหน่อยนะ แล้วก็ High Size Full Size นี่ก็คือความคมชัดภาพมั้ง ไม่มั้งเอาเอาไปเลยความคมชัดภาพ Half Size คือความคมชัดภาพมันจะตัดลงมาเหลือแค่ครึ่งเดียว แต่ไฟล์ท่านจะเบาลง แต่ถ้าเป็น Full Size นี่คือภาพจะคมชัดเฉียบเดะนะฮะ แต่คือไฟล์มันจะใหญ่ Half Size กับ หกสิบ อย่างนี้ดีสุดนะ ผมก็ใช้อย่างนี้ Hide Mouse Cursor in Video ก็คือมันจะไม่มีเมาส์นะ มันจะไม่มีรูปเมาส์เงี้ยวิ่งไปวิ่งมาเวลาท่านเล่นหรือ cast เกม อ่า ที่เหลือผมไม่รู้นะ ขี้เกียจมานั่งแปล Screenshot อืม ไม่รู้เหมือนกันฮะ อันนี้ผมก็ไม่รู้ Image Format อะไรไม่รู้ผมมันมันตั้งไว้เงี้ยผมก็ตั้งไว้ อ่ะ มีโปรแกรมนี้แล้วไง จะหามาจากไหน ท่านก็เข้าไป Google นะ Google มันรู้ทุกอย่าง ไม่ใช่ มันมี มันมีเกือบทุกอย่างแต่รวมไว้ ตอนนี้ ตอนนี้โปรเจกต์ใหม่ที่ผมกำลังหาคือผมจะหา Speed Paint นะ ใครมีก็ขอลิงก์หน่อยแล้วกัน ลิงก์โหลดลง Speed Paint นะ ผมจะเอามาวาดรูป แคทการวาดรูปเล่นนะ พิมพ์ไปใน Google นะฮะว่า แฟบ อ่า สาม เอ้ย แฟบมันสับตัวอักษรกันดีกว่า อ่า สามจุดสี่จุดเจ็ด ตัวเต็ม นะ เอ่อ ตัวเต็ม <coughs> เนี้ย ไม่ต้องแคกฟูล อ่า ไปหากัน นะฮะ โอ้ อะไรเนี่ย วุ่นวายเหลือเกิน เฮ้ย อะไรวะ ช่างมันนะ ใส่เอาไป อย่าไปใส่อิน อย่าไปสนใจ อย่าไปเยียแส ไม่งั้นมันมาอะไรไม่รู้ ผมแค่เข้าจะมาโหลดแฟบเฉยๆ มาไอ้มา มาบอกวิธีโหลดเฉยๆนะ เนี่ย อันนี้คือหน้าเหมือนจะเป็นหน้าตาตัวเซตอะไรมันไม่รู้ อันนี้คือเนี่ยตัวเลขสีเหลืองที่ผมพูดถึง อ่า หน้าตา overlay อะไรของมันก็จะเป็นประมาณนี้ เออเอ้ยเนี่ยเนี่ยเอ้ย มันดูช้าไปนะ มันจะมีอยู่ช็อตนึงอะที่ว่าจะให้ดูเนี่ย เออเนี่ย พวกเนี้ยมันจัดหน้าจอได้ อ่า ถ้าท่านโชคดีท่านโหลดตรงนี้แล้วมันอัดหน้าจอได้ท่านก็จะดีนะ เพราะผมมันอัดหน้าจอไม่ได้ ผมเลยต้องใช้อีกโปรแกรมนึงอัดเนี่ย เนี่ยต้องใช้อีกโปรแกรมอัด เนี่ยกดดาวน์โหลดไปฮะ เอ่อ อะไรวะเนี่ย อ่า เดี๋ยวเราต้องรอ อ่ะ เราก็จะลองรอไปฮะ รอไป รอไปครับ รอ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  เอาละครับ อัดต่อนะฮะ หลังจากที่เรารอไปครับ เราก็ได้บรรลุแล้วนะครับ ว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้น อ่า ผมรู้แล้วมันไม่ใช่ อ้ออีกแล้วนะฮะ ใส่เอามันอีกทีหนึ่ง อ่า แล้ว อ่า เอ้ย อันนี้ได้เหมือนกันนะ อ่า เออเราผมแนะนำเป็น MediaFire ก็แล้วกัน ผมรู้ดี ผมเดาเอานะ ถ้าผมคลิกตรงนี้ มันจะต้อง sign in เข้าไปใหม่ อ่ะ ไม่ไม่ อ้าว ไปไหนอ่ะ อ๋อ MediaFire อืม file belong to sub to suspend เหรอ account อะไรไม่รู้ว่าช่างมันวุ่นวาย งง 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 พูดอย่างเดียวเลยงง ช่างมันนะ ไม่มีก็ไม่เป็นไรอ่ะ อ่า Megaupload อ่ะ ไป ไปให้หมด อื้อหือ ชุดใหญ่เลย เอฟ บี ไอ Anti Piracy Warning อ่า ผมรู้อย่างเดียวมันจะไม่ปลอดภัยสำหรับผม อ่ะ ไม่เอาออกไป อ่ะ iFile อ่ะ Request download ticket เอ่อ request download ticket มันอะไรวะเนี่ย โอ้ มีแต่อะไรไม่รู้งงๆนะฮะ อ่ะ อย่างสุดท้ายแล้ว minus ไม่ได้คือต้องไปลองหาอันใหม่ดูนะฮะ อืม minus แลอะไรก็ไม่รู้นะ งงเก่าๆอีกฮะ อ่ะ ไม่ ไม่ได้นะ อันนี้ไม่ได้ <coughs> เจ็ดนาที ไปดูอันใหม่นะ อ่ะ พับเร็วสิ อ่ะ อันที่สองนะ อันจะลองมันอันที่สองนะ มันไม่ได้คงต้องไปหาเว็บอื่นแล้ว เอ้ย อืม อ่ะเดี๋ยว ผมขอดูไอ้ตัวนี้นะ เออ อันนี้ก็อัดหน้าจอได้นี่หว่า ทำไมกูโหลดมันอัดหน้าจอไม่ได้วะ อ่ะ อันนี้ผมไม่ต้องรอแล้วนะ ผมบรรลุเลยว่ามันยังไงมันก็ไม่ขึ้นมาให้ผม เอ่อ โฟร์แชร์ เหรอ MediaFire ลองอีกแล้วฮะ ตาจะ เอฟ บี ไอ มาอีกแล้วฮะ อืม โฟร์แชร์ เว็บสุดท้าย นะครับผม โฟร์แชร์ เชื่อใจได้ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว รุ่นอะไรวะเนี่ย ทำไมมันขึ้น สามจุดสอง เอ้ย สอง สามจุดสองจุดสาม มันอะไรก็ช่างนะ แต่คือว่าถ้ามันเป็นตัวเต็มก็โอเค โอ้ย โอ้ย ได้ครับผม อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะทดลองเลย ทดลองดาวน์โหลดลงมาเลยอ่ะ โอ้ มันต้อง sign in login แล้ว โอ้ ไม่ อ่า ไม่ได้ ไม่ได้ เพื่อคนดู โฟร์แชร์ ผมมีระบบไว้ดาวน์โหลดเพลงส่วนตัวของผมนะ เอ่อ B O R N หก เก้าเก้าเก้า at hotmail อันนี้คืออีเมลที่ผมใช้ ใช้สมัคร Password แน่นอนผมย่อมไม่บอก ผมต้องอุบเงียบไว้ อ่ะ เรียบร้อยมากันแล้ว จะยังไงล่ะ อืม ล็อกอินแล้วยังไง ไฟล์ เอฟ บี ไอ มันจะมาหากูอีกเหรอ อืม สวยแล้วครับ หาใหม่ครับ แฟบ อืม อ่านะสิ อ่ะ ช่างมันนะ มาลองพิมพ์หาดู เออ แฟบ ไม่ค้น ค้นไม่เจอนะ อ่ะ เราลองเข้าไปใหม่ดู ถ้าเราล็อกอินแล้วมันก็น่าจะมีอะไร อ่ะ เนี้ยมันล็อกอินแล้ว อ่ะ เอ้ย กด อ่ะ กดดาวน์โหลดเดี๋ยวนี้ อันนี้เวลาเขาดาวของ ของตัวโฟร์แชร์นะ มันจะต้องรออย่างเงี้ย กี่วิก็แล้วแต่มันนะฮะ รอไป ไปเช็ค channel ดูดีกว่า อืม วิดีโอ อืม พี บี มีหกวิว หนึ่งวันมีหกวิว หนึ่งวันมีแปดวิว แหม กูโคตรซึ้งเลย อ่า Subscribe มีสอง วิดีโอวิว สามร้อยสี่สิบสามนะ อย่างที่เห็นนะ channel ผมไม่ดัง เป็น channel ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกของผมนะ อืม อ่ะ มาดูซิ คลิปไหนที่มันแบบ มีดูเยอะ โอ้ ห้าสิบสองวิว โอ้ สี่เดือนนะฮะ อันนี้สามเดือนก็ยังยี่สิบแปดวิวเลย เอามีอะไรมากกว่านะ อ่า อันนี้ทำลายสถิติเลยมั้ง เออ ทำลายสถิติใน ใน channel แล้ว ห้า เอ้ย ห้าสิบห้าวิวในสองเดือนนะ ไม่รู้จะมีอะไรมาทำลายได้อีกไหมนะ อ่ะ เดี๋ยวดูก่อน อ่ะ เขาดาวเสร็จแล้วก็กด ก็กดดาวน์โหลดไฟล์เดี๋ยวนี้ไปนะฮะ อืม กูเข้าใจแล้วว่าทำไม cast เกมมันเหนื่อย คอแห้งนี่ แล้วกดแล้ว พอเลือกไฟล์อะไรเสร็จ อ่ะ ไม่ดิ ผมต้องคงต้องมาแบบลองให้ท่านดูเลยอ่ะ อืม สองสามสี่ เร็ว รีบเว้ย เริ่มดาวน์โหลดไปฮะ ผมขอเดาว่าผมดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะ ถ้ามันไม่ขึ้นว่าปฏิกิริยาตอบสนองเนี่ย เข้ามาคอมไปฮะ Data D Kazemjit หนึ่งสองสามสี่ อ่ะ ถ้าเป็นไฟล์นี้ให้คลิกขวานะฮะ แล้วกด WinRAR WinRAR แล้วกดแยกไฟล์ที่นี่ แต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษ ถ้าท่านอ่านออก มันจะเขียนว่า extract here ฮะ พอแตกไฟล์หรืออะไรเสร็จแล้วก็จะขึ้นมาอย่างเงี้ย คลิกเข้าไป อันนี้คือตัว setup นะ อ่ะ ดับเบิลคลิกเข้าไป โห นี่ผมสละพื้นที่ไดเพื่อให้ท่านดูโดยตรงเลยนะ อืม ลองกันดู แต่ไงถ้าอัดหน้าจอ ถ้าไอตัวแฟบนี้อัดได้ผมก็ไม่ใช้อยู่ดีแหละ ผมใช้ตัวที่ผมอัดอีกอันนึงดีกว่า มันได้เรื่องกว่า นะ เนี้ย พอมีงี้ไม่ต้องกดแล้วฮะ กดเลยฮะ อันนี้ อืม รอซะหน่อย ฮะ กด I agree ไปฮะ อันนี้คือพื้นที่ที่ท่านอยากจะเซฟมันนะ เดี๋ยวผมขอไปเปลี่ยนก่อน สองสามสี่แต่แฟบโอเค กด next ไปฮะ install รอมัน เนี่ย อ่ะ ระหว่างรอมัน หาอะไรทำก่อนก็ได้ฮะ อืม ก็ไปเช็ค channel เล่นอะไม่มีอะไรทำอะเออเนี่ยคลิปนี้มันเปลี่ยนมันผมลืมเปลี่ยนชื่อหรือลืมทำอะไรคลิปแม่งกลายเป็นอย่างนี้ไปเลยอะ แอล จี โอ สองศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์แย่อะไรไม่รู้โอ้ นี่มีสวัสดีปีใหม่ด้วยสามสิบสามวิวเนี่ย คลิปอะไรคนดูน้อยที่สุดวะ อืม คลิปนี้เนี่ยคนดูน้อยสุดเอ้ย โอ้อันนี้สิบสี่วิวสองเดือนโอ้อันนี้อายุมากแต่คนวิวน้อยนะแสดงว่าเหมือนผมเล่นดอกมั้ง ช่างมันนะไม่คิดมาก ผมทำด้วยความพอพึงพอใจส่วนตัวอ่ะ อู้แป๊บเดียวเองนะมันเหมือนผมว่ามันคงลงแป๊บเดียว พอมัน complete เสร็จแล้วก็กด close ไป อืม อ่าพอเสร็จแล้วมันก็จะมีแฟบนะอันนี้ก็จะไม่จะเป็นนะปิดไปเลย แฟบไปเปิดใหม่คนละเวอร์ชันกันนี่หว่า เอ๊ะแล้วที่แล้วที่อันนี้ของเราอะ เฮ้ยอ้าวเวียนแล้ว อ่ามันก็อัดเนี่ยผมผมมันเป็นอะไรรูปมันอัดหน้าจอไม่ได้อะ เนี่ย นะฮะปัญหามันจะมีตรงนี้ เนี่ยผมโหลดมากี่อันมันก็อัดหน้าจอไม่ได้ ช่างมันนะ แล้วเป็นไรอะแฟบเวอร์ชันที่กูมีมันกลายเป็นอะไร เดี๋ยวนะฮะผมปิดแฟบอันนั้นไปแล้ว อ่ามันก็ยังเป็น สามจุดสี่จุดเจ็ด อยู่ เฮ้ยมันปัญหาจริงๆอะไรนักหนาวะ เอ่อหนึ่งสองสามสี่ ลบไปเลยฮะไม่ได้ใช้ก็ลบลบไป ปึ๊บเรียบร้อย ไม่เปลืองพื้นที่จัดไปหนึ่ง ครับผม อืมอะไรอีกก็ไม่รู้ สนอเธอร์อะไรช่างแม่งนะลบไม่ได้กูก็ไม่ลบไม่งอนะฮะ เออแล้วทีนี้ อ่า ยังไงต่อดีอ่าเดี๋ยวผมทดลองให้ดูอะแล้วกันแป๊บ อืมเปิดยังวะ เปิดไม่เปิดช่างมัน เดี๋ยว เปิดไอ้ยังยังไม่เปิดกดคลิกเข้าไปเลย อ้าว หมายความว่ายังไงกันครับเนี่ย หาไฟล์ไม่เจอเหรอ อืมเดี๋ยวกูเปิดลบแป๊บ ตัวสำคัญตัวนี้ไป กูไม่ได้ลบนี่หว่า เราต้องเปิดจากตัวนี้ผมเท่านั้นนะแม่จะบอกเป็นอะไรที่มันมันเรื่องมากนะ เออนะหาไฟล์ไม่เจอนะอ่ะงั้นผมก็ลบ shortcut อันนี้ไป ปิ๊บเสร็จไปหนึ่งนะ อ่าแล้วผมก็ต้องลากอันนั้นลงมาตรงนี้ โอ้ เหนื่อย พูดเยอะนะอืม ย่อ แวบ แผะ เรียบร้อยยัดลงไปเรียบร้อย อ่ะครับผม ผมไอ้นี่แล้วนะ เอ้ย อ่า ขึ้นมาแล้ว เออ อันนี้ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี โปรเจกต์ที่ผมจะทำตอนนี้ต่อต่อไปก็คงจะเป็น Point Blank มั้ง ผมก็คงจะทำต่อไป อืม อ่ะเดี๋ยวเปิดเปิดเกมก่อน นะครับ เออ โปรเจกต์ที่ผมอาจจะทำคงเป็นไม่ไม่ครับ ไม่ครับ อันนี้ผม อุ้ยแยะเป็นไรวะ ไม่ครับ อันนี้คือผมไม่มีเพื่อนนะ ผมไม่ได้เล่นแบบ multi ด้วย มันโหลดอะไรยากอ่ะ เนี่ยนี่คือตัวเลขเวลาคุณเปิดแฟบจัดเกมนะ คุณก็ต้อง อ่า คุณก็กด เอฟ เก้า นะ ผมตั้งค่าที่ เอฟ เก้า อ่า เมื่อกี้ผมกด เอฟ เก้า แล้วโปรแกรมอ่านหน้าจอมัน มัน มัน มันหยุดนะ อ่า พอกด เอฟ เก้า เสร็จปุ๊บนะเห็นไหมมันก็จะเป็นแดงนี่ แดงนี่คือคุณเริ่มอัดแล้ว อันนี้คือเสียง อันนี้คือตอนผมอัดมันก็จะมีที่ผมพามๆอยู่เนี่ย ท่านก็กดเล่นไปแล้ว ท่านจะสาธยาย ท่านจะทำอะไร จะเริ่มทำอะไรก็เชิญนะ อ่า อันนี้ผมก็มาสอนสาธิตแค่นี้ก่อน ก็แค่นี้แนะนำนะแฟบเปิดแล้วอย่าลืมปิดอย่างรอบคอบนะ ไม่งั้นมันจะกินได้อะดูสังเกตเอานะ ถ้า อืม มันยังมีสีแดงเกี่ยวกับเลขตัวแฟบอยู่ มันก็จะกิน มันจะทำคลิปไปเรื่อยๆ กินพื้นที่คุณไปเรื่อยๆนะฮะ อ่า มันกัดกินเวลา ประมาณนั้นแหละ กินได้ไปในตัวด้วยนะฮะ ก็ไม่มีอะไรจะทำนะ ตอนนี้ก็ขอจบคลิปกันไปก่อน สวัสดีครับ